สารพัดสิปลูก
อืม
มันนี่เขาเจ้าว่าเป็นหยังคือปลูกกาแฟปลูกบักหมากเป็นบ้าบ่ไปขายไสก็เจ้าว่า
อ๋อ
บ่ได้ขายก็สร้างสิ
ไปเบิ่ง YouTube ของหนุ่มโพไซแล้วสนใจถ้าอยากปลูกนะครับทั้งพวกนี่แหละครับ กาแฟ ว่าเพื่อนที่ห่วงว่ากาแฟปลูกได้บ่
เดี๋ยวนี้กาแฟขาดตลาดบ่มีสิได้แล้วเดี๋ยวนี้
ครับกาแฟลบ สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ครับมาเบิ่ง อ่าสวนกาแฟแม่ดวงครับ อยู่บ้านเนี้ยของแม่ดวง
บ้านเมืองเก้าคำแก้ว
บ้านเมืองเก่าคำแก้วตำบล
คำเขื่อนแก้วอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
คำเขื่อนแก้วอำเภอ ชานุมานจังหวัด อำนาจเจริญนะครับมื้อนี้มาพร้อมทีมงานครับทีมงานของ
หนุ่มโพไซครับ
หนุ่มโพไซนะครับ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
คนนี้นอกจากว่าจะมีฝีมือและรูปหล่อนะครับ หน้าตาดี ฝีมือดีทำงานเก่ง อันนี้ก็แม่ดวงเจ้าของสวน
จ้าสวัสดีจ้าเจ้าของสวนจ้า
อ๋อครับ ผมอยากสิรู้ว่า อันนี้คือดอกกาแฟบ่ครับนี่
จ้า
มันจากดอกแล้วมันจะเป็นหยังครับ
เป็นหน่วย
เป็นหน่วยนะครับ หน่วยเฮาขายจังไดครับ
หน่วยกับสีขายเก็บตากแดดแห้งจังก็ไปสีแล้วก็ขาย
เออ กิโลจักบาทครับ
กิโลละร้อยแปดสิบบาทอาราบิก้า
ป๊าด ได้จักกิโลครับปีหนึ่ง
ปีนี้มันบ่ได้หลายมันตายช่วงมันแดดมันร้อนนะ
โอ้มันขาดน้ำ
ได้สีแล้วได้เช้ากิโล
เศร้ากิโลกิโลร้อยแปดสิบ
จ้ะ
โอ้
ก็บ่ได้หลาย
หาเป็นเฮาสีแล้วจะได้จะวางพันกิโลเฮาสิบ่รวยบ่ครับ รวยเลยเนาะ
มันก็รวยแหล้วเนาะ
คิดจังได๋เขาจังมาปลูกกาแฟบ้านเฮาบัดนี้
แต่กี้แต่ก่อนที่สิปลูกแต่กี้นั่นไปอยู่หัวตะพานบ้านหัวดงไปปลูกอยู่พุ่นก่อน
โอ้ย้อนหัวดง อ๋อ
เขาละว่าเป็นบ้าปลูกกาแฟไปขายไสก็เจ้าว่า
โอ้
ก็บ่ว่าหยังก็ว่าโอ๊ยปลูกไว้กินเองเฮ็ดเองกินเองจังซี่นะ
อ๋อครับ
บัดนี้อยู่พุ่นได้ประมาณหกปีไปเฮ็ดอยู่หัวดงน่ะ
เป็นเป็นหน่วยแล้ว
เป็นหน่วยหมดทุเรียนก็เป็นดอก
ขายให้ไผครับบ้านตอนนั้น
บ่ได้ขายใช้ช่วงนี้กินเองหมด
โอ้กินกาแฟอยู่แล้ว
บัดนี้มาปีที่สองที่สามแล้วบัดนี้สีไปขายเมืองอุบล
โอ้ โอ้
เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าเฮ็ดน้ำ ร้านกาแฟน่ะนะ
โอ้
กิโลละเพิ่นก็ว่าโอ๊ยกาแฟเจ้าชานน้อยชานบ่ใหญ่ราคาบ่ดีให้ห้าหกสิบบาทจังซี่นะ
อืม โอ้ครับ
ก็เสียดายบัดนี้ ก็เลยบ่ไปขายหนึง
ว่าจัง จังจังไดจังไดย้ายมาจากบ้านหัวดงมาพี่
บัดนี้คิดบัดนี้โอ๊ยบัดชวนแม่ก็บ่มีไผเฮ็ด
อืม
ลูกก็บ่เฮ็ดบัดกลับคืนมาปลูกหม้องเก่าบัดนี้ สวนอยู่เพิ่นก็ลูกพ่อใหญ่อยู่ทางพุ่นก็สองไร่
อยู่ไอ้ โอ้ครับครับ
มาปลูกอยู่นี่ห้าหกไร่อยู่นี่
หาหกไร่บ่ครับนี่
แม่น
ปะขั้นที่เป็นต้นนี่ประมาณจักต้นครับ
โอ๊ยบ่ได้นับเลยเนาะ
คร่าวๆ
<laughs> บ่บ่ข้าวดอกบ่ฮู้เลย
ว่าผมว่าสิบ่ได้อยู่ประมาณจักห้าหกร้อยต้น
ว้าย
หรือเป็นพัน
มันกว่าหกร้อยแล้วเนาะ แต่ไร่หนึงก็หกร้อยต้น
โอ้ย
พันต้นปลูกแหน่เข้าไป
เออพันต้นอืมอืม
จ้ะ บ้านนี้ก็มาปลูกเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าก็ว่าคิดจังได้จึงปลูกกาแฟ
ครับ
เขาเจ้าว่าบ้าปลูกกาแฟเขาเจ้าว่า
ดอกดอกกาแฟนี่เฮาไปเฮ็ดหยังได้เนี่ยครับ
ทำน้ำชาดอกกาแฟจ้ะ
เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของเฮาบ่
จ้ะ
ตอนนี้เฮ็ดขายอยู่บ่ครับ
มันกำลังเริ่มเก็บ
เอ่อ เริ่มเก็บแล้วเฮาเฮาเฮามี product เจ้าของเองบ่ครับ
บ่ให้เพิ่นอาจารย์อาทิตย์เพิ่นเอาไปเฮ็ด
อ๋อผู้ที่มาส่งเสริมการปลูกนี่เป็นอาจารย์อาทิตย์เนาะ
ที่แรกก็ปลูกเองก็เจ้าละถามไปหาพ่อใหญ่เล็กบ้านอำนาจแล้วไปหาแผ้งโซล่า
อ๋อ โอ โอ้ใช่เลี้ยงเลี้ยงหินไฟ
บ้านนี้เพิ่นละว่าเพิ่นอันพ่อใหญ่เล็กว่าฮู้จักอยู่ผู้หนึ่งที่
อ๋อ
เพิ่นนั่นดูแลอันภาคอีสานดูแลกาแฟเพิ่นก็เอาเบอร์โทรให้อาจารย์อาทิตย์
อ๋อครับ อืม
มื้อนั้นอาจารย์อาทิตย์ก็มาหาแม่อยู่สวนโลดเด้
โอ้
ก็เลยคุยกันบ้านเฮ็ดจังได๋จังจังซี่ก็เลยปลูกขึ้นไปบ้านนี้แม่น
เราเป็นผู้รับซื้อ โอ้ครับดีมากเลย
เราก็ติดตามตลอดทางมื้อนี้ ดอกเราก็ซื้อ เม็ดเราก็ซื้อแม่น
ดอกก็ซื้อ ในมันก็ซื้อเม็ดเม็ดมันนี่หลังจากคั่วแล้วเราก็ซื้อ
แม่น เพราะเราไปคั่วเองสีซื่อๆ
เราไปคั่วเองอ๋อในร้อยแปดสิบเราไปคั่วเอง
แม่น
เขาเก็บให้อย่างเดียว
แม่นสีแล้ว
อืมสีแล้วอ๋อครับ
สีคือสีขาว
มันปลูกยากบ่ครับกาแฟนี่
ก็บ่ยากแต่ว่ามันเป็นอยากเป็นบ่งเจาะบ่งตัวแดงๆนะมันก็เลยหัก
น้ำใบนี่บ่ครับใบที่เป็นที่อันนี้
บ่มันสิเจาะงาเจาะอันนี้มันนี่นี่นี่แบบนี้นะนี่มันสิเป็นจังซี่
โอ้ โอ้
นี่ใบมันสิตายแบบนี้แม่นเป็นนอนแดงๆนี่นี่นี่
เป็นหนอนเป็นหนอน โอ้ใช่ครับมาเบิ่งเนี่ยครับ
สีกเบิ่งในอันนี้งามันมันสิเห็นดอกนอนตัวแดงๆมันสิเป็นเชื้อโรคตัวนี้ล่ะ
อืม
นอนตัวน้อยๆแดงๆนะ
อืม
มันนี่ก็จะว่าเป็นหยังคือปลูกกาแฟปลูกบักหมากเป็นบ้าบ่ไปขายใช้ก็จะว่า
อ๋อ
บ่ได้ขายก็สร้างสิกินเองปลูกเองกินเองก็ว่าจังซี่เนาะ หมากสิไปขายจัก
โอ้
ให้มันเป็นหน่วยซะก่อนจังถามสิไปขายใช้นี่ว่าบ่ต้องถามหาตลาดดอกว่าเฮ็ดซะก่อนจังหาตลาด
อืม เอ่อ นอกนอก นอกจากปลูกกาแฟแล้วเอ่อเม็ดดวงกูลอย่างอีกนะครับ
ก็สิปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกผสมผสานกันมะม่วงมันหยังก็สิปลูกจ้า
ปลูกข่าปลูกตะไคร้ พอดีมันมีทีมงานอยู่บ้านดงสุวรรณ
จ้า
อ่าดงดงซีโทนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเพิ่นอยากว่าเบิ่งการปลูก เอ่อกาแฟแล้วก็ปลูกเอ่อ
จ้า
ข่า ของแม่ดวง
จ้าจ้า
แล้วก็มื้ออื่นมันสิมา
จ้าต้อนรับเสมอจ้า
มื้อต้อนรับเพิ่นในเด้อครับเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นมาอันเพิ่นก็อยากรู้ว่าวิธีการปลูกกาแฟปลูกจังได๋เนี่ยขายจังได๋เนี่ย
จ้า จ้า
แล้วก็ปลูกข่าปลูกจังได๋เนี่ยปลูก
ปลูกโลดตลาดบ่มีสิอั้น
ครับ
กาแฟนี่
เดี๋ยวเพิ่นสิมา
มันขาดตลาดคุมื้อนี้
เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาเพิ่นเหมารถตู้มาหาเจ้ามื้ออื่นนะครับนอกจาก
จ้า จ้า ปลูก
ไม้ม่วนที่ที่เว้าแล้วเนี่ย ขึ้นจากปลูกหยังอีกบ่ครับ
หลายอย่างอยู่จ้ะจะปลูก
หลายอย่างเอาจักอย่างบ่ครับนี่คือ
ข่าตะไคร้มะกรูดมะม่วงสารพัดสิปลูก
มื้ออื่นเขาสิมาขุด
ถ้ามีน้ำมันยากแต่น้ำเดี๋ยวนี้
น้ำมันมันติดขัดตัวไหนครับจังบ่ได้น้ำ
มันบ่มี <laughs> แนวเจาะ บ่มีเงินเจาะน้ำบาดาลนี่ได้ช่องบ่ออยู่นี่
โอ้ จอน้ำบาดาล
บ่มีงบประมาณ
เขาจอยเขาจอยเองหรือหลวงจอให้
เจาะเองนี่เจาะเองลงทุนเองเบิด นี่เหมือนมัดทุนเจ้าของหมดอยู่นี่
อืม
หมากนี่ก็ปลูกเฮ็ดหยังไปขายใช้ก็จะว่าหมากนี่
โอ้หมากมันเสียบ่ขายเนาะ
แม่น
ได้ขายแน่แล้วบ่ครับหมาก
มันบ่ทันได้เป็นมันล้มตายเห็นกำลังเป็นหมากเป็นหน่วย
โอ้มันบ่อึดหม้องขายครับหมากเนี่ยหลายโพด
จ้ะ
เดี๋ยวผมพายางยางสวนนี่เด้อครับ
จ้ะ
มันมันอีหยังครับขาวๆนี่
ปูนขาวใช่มันเกิดเชื้อรา
อืม เชื้อรา
แม่มันดำมันดำ
เออเฮาปูนขาวบ่ครับ
จ้ะ อันยังโดโลไม้โดโลมาเพิ่นเอาให้นั่นล่ะ
เฮาบ่เฮา อ๋อ ผมเห็นไอ้ของพญาไหลเราใส่ยาฉีดได้ล่ะ
ท่านได้ซื้อท่านได้ใช้
ราดำ นี่ราดำ ไม่เป็นล่าดำล่าอันนี้เนี่ย เออ
เลาะไปโรบัสต้าพุ่นแล้วโรบัสต้า
ของพ่อใหญ่ไหลนี่หลาย
จ้ะอันนี้อาราบิก้าพังนี่
เดี๋ยวผมเบิ่งหมากให้ก่อน
มากะจักมันเป็นเชื้อหรือเป็นหยังมันจังตายนะ
ครับแม่
จ้ะ
ว่ามีพวกพวกแมลงเจาะลำต้นน้ำบ่ใหญ่
บ่อันเพิ่นปลูกก้อนเพิ่นว่ามันเพลี้ยกินแต่ยอดลงฮาก
อ๋อ
มาก็ปลูก
หมากเลยครับ
มากกะปลูกเขาก็ว่าพี่บ้าปลูกไปขายไสก็จะว่า ผู้ใดสิเคี่ยวหมากผู้เฒ่าตายหมดแล้วว่าซั่น
บ่อึดครับ บ่อึดบ่อึดหมากเนี่ยขายไง
แม่น
ขอให้ปลูกเจ้าคือว่าปลูกเป็นแถวเป็นง่าเป็นแถวอันนี้
ก็แถวตัวแถวไป
มัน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 บ่เป็นแถวนั่น
เว้ยปลูกไปซื่อๆน่ะปลูกไปซื่อๆแม่น
เออ ไม่กินยอดสิ เป็นดวง
บ่งเจาะ
เออเดี๋ยวผมเอายาลงเด้อ
หายามาให้ในเด้อ
อืม ยาไป
ตอนนั้นก็ช่วงก็ติดตามเพิ่นอยู่เพิ่นอันนั้น
จะฉีดพ่น ฉีดพ่นอัดเข้ามาเนี่ยมีเครื่องฉีดบ่บัด
มี
ให้พ่อใหญ่แหล่แล้วจัดการให้น้อง
<coughs>
ไม่ใช่ ให้พ่อใหญ่แหล่จัดการสุบฉีดฉีดให้ตัวฉีดฉีดพ่นเป็นอยู่บ่
เป็น
เออ
ฝั่งนี้อาราบิก้ากับหมากหมากกล้วยผสมผสานอยู่นี่
อืม
นอกจาก โรบัสต้ายังมีอาราบิก้านำบ่ครับเนี่ย
นี่อาราบิก้านี่นี่ โนโรบัสต้าฟังพุ่น
มีมีจักพันครับไอ้แม่ดวง บักเนี่ย กาแฟเขามีจักพัน
สอง
สองพัน
อาราบิก้ากับโรบัสต้า
โอ้อเมริกาโรบัสต้าอ๋อครับ
อันนี้อาราบิก้าฟังนี่มีดอกจังซี่
พันธุ์ได้ดีครับสรุปแล้วที่ใส่มาที่ดีทั้งสอง
ดีทุกอย่างดีทุกอย่าง
อ๋อขอให้แต่มีน้ำกับปุ๋ยเนาะ
แม่น
รสชาติต่างกันบ่ครับแม่
แม่นนี่มันดอกดอกกำลังขึ้นเลย
อืม ดอกสีเดียวกันบ่ครับ
<coughs> แม่น
โอ้นี่ดอกงามเลย
นี่กำลังโซ่ดอก อันนี้อาราบิก้าอันนี้เม็ดนี่ นี่เม็ดนี่จ้ะจ้ะ
อาราบิก้าเนาะแม่เนาะ ฮ้วยบ้านเราก็ปลูกได้บ่ครับ
ได้จ้ะ
ได้แล้วนี่บ่เตี้ยหน่วยมาเนี่ย
บติว่ามองแดดมองฮ้อนว่าแต่มีน้ำโฮด
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะสั่งทางการหาน้ำมาให้เจ้าเด้อ
ด่วนเลยเด้อ
มันสินุ่มดีแม่
ทางการก็บ่อยากรับโทรศัพท์ข่อยหรอก
กล้วยกระปลูกโลดกล้วยกระปลูก
อ้อ
อืม กล้วยก็เขาจะมาซื้ออยู่สวนบ่อยากไปขายหม่องใด
ครับ
เขาจะมาตัดเองเฮ็ดเองหมด
กล้วยก็ได้
โอ้ดีเว้ย
แม่นนี่ เมื่อก่อนก็จะมาซื้อเอาอยู่กล้วยนะ
เดี๋ยวนอนกินเพิ่นมาเพิ่น
<laughs> กินละสี่ห้าร้อย
ครับ
โอ้ย โอ้มันธรรมดาเด้
นี่อาราบิก้านั่นโรบัสต้าตัวนี้จ้ะ
อ้าวแรกเริ่มนี่ปลูกพันธุ์ไหนก่อนครับแม่
ปลูกอาราบิก้าก่อนจ้ะปีแรกๆจ้ะ
อาราบิก้า
อันไหนดูแล
โรบัสต้ามานำหลัง
อาราบิก้า
อันนี้มันดูแลยากเห็นบ่นี่
อาราบิก้าบ่แม่
อาราบิก้า
มันเป็นแต่อันนี้แท้พวกคือเสือ คือเสือล่ากินมันครับเนาะ
อันนี้โรบัสต้าต้นดอกเลยนะจ้ะดอก
ยายมันเป็นล่าหรือเป็นหนอนนี่
นอนนอน นอนเจาะต้น นี่ก็อาราบิก้าเนี่ยโอโรบัสต้าอันนี้อาราบิก้า
อันนี้โรบัสต้าแล้วแม่เนาะ
มันใบแตกต่างกัน
ต่างกันแนวใดแม่สองพันธุ์
นี่แน่นี่
อันนี้อาราบิก้า
<coughs> เบิ่งใบจ้ะเบิ่งดอกมันก็ฮู้นี่
อ๋อ
อาราบิก้านี่โรบัสต้านี่
อาราบิก้า อ่าโรบัสต้า
จ้ะนี่
อืม
เวลาเราเก็บดอกก็เอาจังซี่
ครับ
อืมอืม เอาไปตาก
ผลผลิตที่เก็บได้ตอนนี้ก็ได้แล้วบ่แม่ดอกมันใช้ประโยชน์ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วจ้ะ
อ๋อขายขายได้
โอ้
อันนี้ก็ขายได้กินได้
ดอกได้ขายได้
ครับครับ
ใบอ่อนนี่กินกับลาบกับก้อยได้เบิด
อ่า
ดอกก็กินสดๆได้นี่
เป็นผักก็ได้
อืม
จ้ะ
สมุนไพรก็ดี
เป็นสมุนไพร
ครับ
กินได้เบิด
อืม
บ่ได้ถิ่มหยังจักอย่างเปลือกมันสีแล้วก็มาใส่เงากาแฟคือเก่า เฮ็ดปุ๋ย
แจ๋วแจ๋วเลยครับ
นั่น
ปูนขาวห้วยเลยบ่ครับแม่นี่
แม่นพ่อใหญ่แล้ว
บ่
ไอ้หยังก็เขาเจ้าเอิ้นโดโลไมโดโลไมหยังนั่นล่ะ
ผลไม้
ครับ
นี่โรบัสต้าโอ้โรบัสต้านี่ฟังนี่
อืม
เอาหัวหน้าแม่ขออนุญาตครับนี่เราป้องกันหยังครับแม่นี่
เพิ่นว่าป้องกันเชื้อรา
อาจารย์ เชื้อราเนาะ
เชื้อต้นมันก็พอได้เชื้อราส่วนมันใช้ในดินเดียว
บ่ครับอาจารย์
เขาใช้ในดินเขาจะบ่ให้ทั้งทั้งต้นนะ
ครับ
แต่ว่าการใช้ต้นอันนี้บ่บ่บ่ค่อยปรากฏ
อาจารย์ว่าบ่เคยเห็นปานใดเพิ่นใส่ต้นครับ
อันนี้มักนาวปลูกมักนาวก็ปลูก
บักนาวก็มีบ่แม่
จ้านี่
โอ้ แน่นอนแน่นอน
<laughs> ย่างโลไปทางพุ่น
ครับ
นี่
โอ้
โรบัสต้านี่
แน่นอนครับเนี่ย
จ้านี่
อ้าว เชิญอาจารย์ดำเนินการต่อครับได้รับเกียรติจากอาจารย์อารามสามโคกพี่น้อง
นี่ก็โรบัสต้า
โรบัสต้าบ่แม่
จ้านี่
โอ
โอ้
เก็บด้อกก็เก็บอย่างซี่ละนี่นี่ดึงเอาดึงเอาโลด
ครับครับ
ก็ไปตากตากอยู่ห่มบ่ต้องตากแดด
แจ๋วแจ๋ว ครับแม่
มันแห้งกรอบก็ไปคั่ว
รสชาติเป็นจั่งใดแม่เวลาเรา
หอมรสชาติหอมจ้ะ
หอมบ่ บ่
อ๋อผมลอก
ขมคือกันอยู่บ่กับอันนี้
ก็บ่ขมรสชาติมันสิหอมกลมๆตัวนี้
ชิมมาแล้ว
แม่นบ่
อันโรบัสต้าอาราบิก้านะกินแล้วมันสิรสชาติหอมอันโรบัสต้ามันขม
โอ้สิได้ขอซื้อนำแม่อยู่เด้อ
แม่ดวงสีมันจะเป็นสีจังสีบอกได้จังเดี๋ยวมันขาดน้ำหรือยัง
มันแดด
หึ
มันแดดจ้ามันแดด
ผมว่าธรรมดามันเป็นสีเขียวนะมันคือเป็นสี
จ้า นี่แหละเขาว่ากาแฟภาคอีสานมันแดดร้อนจัด
มันขาดน้ำเนี่ยครับนั่นเนี่ยอย่างนี้มันน่าจะขาดน้ำ
จ้า นี่นี่มันดอกแม่นขาดน้ำน้ำบ่พอมัน
อืม ขาดน้ำขาดปุ๋ยนะ เออขาดน้ำขาดปุ๋ย
ครับน้ำ
ธรรมดามันต้องสีเขียวเข้ม
จ้า
ถ้าจะได้ผลผลิตก็ต้องระบบน้ำต้องดีขึ้น
จ้า
ว่านซะ
เพิ่มระบบน้ำเนาะแม่เนาะ
เออ เออระบบน้ำก็ระบบปุ๋ย
แม่น
แหล่งน้ำเราตอนนี้ได้มาจากไสครับแม่ดวง
นี่นี่นี่ ออกเองหมดนี่เจาะเจ้าของเจาะเองหมด
เจาะ
ขอบคุณเนาะแม่เนาะ
นี่แหละผมก็ว่ามันพวกนี่แหละนี่
จ้า มันก็ใบกรอบเวลาเก็บดอกก็มันบ่ยากแล้วนี่
ครับ
เก็บดอกกาแฟไปตากทำน้ำชาดอกกาแฟ
น้ำชาดอกกาแฟ
จ้า อาจารย์อาทิตย์ซื้อไปหมดแล้ว
ต้องตากบ่แม่หรือว่าต้มได้เลยครับ
ตากอยู่ห่มบ่ให้มันถือแดด
ครับ
เวลามันแห้งมันกรอบไปแล้วก็เฮาก็ไปคั่วอีก
อืม
ครับ
คั่วแล้วก็เอาถุงอันนั้นไปกรองน้ำร้อนลวก
อืม เดี๋ยวผมอยากคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศนะครับ
ครับ เชิญครับอาจารย์
ไผเบิงเอ่อ YouTube
ครับ
ของเอ่อ หนุ่มโพไซแล้วนะครับ
หนุ่มโพธิ์ชัย
ก็ สนใจถ้าอยากปลูกนะครับทั้งพวก นี่แหละครับกาแฟ
ครับ
ว่าพื้นที่เฮาบางเทื่อตัวนี้พื้นที่ตัวนี้ห่างจากแม่น้ำโขงอยู่ประมาณ
สิบ
ว่าเกือบเกือบยี่สิบโลพุ่นเนี่ยสิบกว่าโลนะครับ
สองสิบสามแม่นเกือบยี่สิบ
ครับ
มันก็ปลูกได้เลยครับ
ปลูกได้
แม่นแม่นอยู่ไกลจากแม่น้ำแม่น้ำก็ปลูกได้ครับ
ปลูกได้เบิดแต่ว่าน้ำให้มันพอ
ครับ
เพียงแต่ว่าเฮาเจาะน้ำให้มันเพียงพอก็สามารถปลูกได้
ก่อนสิปลูกต้องเตรียมน้ำก่อน
ครับ
โรคโรคของมันก็สิมีโรคเกี่ยวกับพวกหนอนเนาะ
แม่นแม่นกับเชื้อรา
หนอนกับเชื้อรา เชื้อราที่มันก็เป็นพวกราราแป้ง
จ้ะ
ครับ
ราแป้งราดำที่ผมไปเห็นของพญายไหล
ไปใหญ่หลายบ้านกรุง
ครับกับเฮามียาได้อยู่ครับแต่ที่สำคัญคือระบบน้ำดีน้ำดีปุ๋ยดีปลูกได้บ่ทุกหม่องครับตัวนี้บ่ต้องห่วงว่ากาแฟปลูกได้บ่
แม่น เดี๋ยวนี้กาแฟขาดตลาดบ่มีสิได้แล้วเดี๋ยวนี้ญาติกันซื้อ
ครับกาแฟลดแล้ว ทั้งโลกนี่กาแฟขาดตลาดแล้วก็แพง
แม่น
ในในส่วนของเกษตรกรก็อยากให้ปลูกพืช หลายๆอย่างอย่าปลูกพืชเชิงเดียว
ผสมผสานเนาะ
ครับมี กาแฟน้ำมีข่าน้ำมีขิงตะไคร้
ตะไคร้ แม่น
มีใบบักกูดน้ำแล้วก็มีบักม่วงมีบักมี่มีบักลำไย
แม่น
ครับ
ผมไปมาเมื่อกี้นี่ไปสวนทุเรียนกับสวน อ่า พี่น้องบักไฟบ่
มักไฟ
บักไฟกับบักเงาะกับไอ้อีกหนึ่งคือลำไย
โอ้ ครับอาจารย์
เขาปลูกหลาย
บ่ปลูกคือหมู่ดอก
แล้วก็ได้ผล
ครับ
ไปบ้านปก
เออปะโก้แม่นอยู่ปะโก้นะ
ไปเพิ่งมา
ครับ
ไปบ้านไปบ้านไอ้สวน
สวนมะเงาะ
ป้าแหม่ม
ครับ
ปลูกบักทุเรียนประมาณ ประมาณเกือบห้าร้อยต้นแหละ
ครับ
ก็ได้ผลดีนะครับ แต่ว่าเขาก็มีเบี้ยปลูกเขาบ่ปลูกอย่างเดียวปลูกแล้ว
ผสมผสาน
ผสมผสานกันนะครับแล้วเขาก็ได้เงิน
เขาเจ้าเอามันออกก็สิใช้ค่าแปลงสองสองไร่
เออ เออก็ได้เงินได้ห้องนะเขาได้เงินถามเราก็ได้ ปีละหลักล้านนะ อ่า
มันหลายปีแล้วเนาะมันก็ใหญ่
ทำเงิน เฉพาะบักเฉพาะบักลำไยเราได้ประมาณเจ็ดเจ็ดแสนเจ็ดแสนแปดแสน
ครับ
ของแม่ดวงอีกช่องอีกสิบปีไปหนานี่บ่เว้าแล้วเงินล้าน
ครับ ตัวนี้คือกันครับ
แม่นคือกันครับ
เงินล้านเงินล้านนี่หาได้บ่ยากสำหรับเกษตรกรชาวสวนนะครับ
นั่น เสียดายมันเฒ่าก่อน
ชาวสวนชาวไร่ เฒ่าก่อนก็บ่เป็นหยังเฮา
อายุหกสิบห้าปีแล้ว
เออบ่เป็นหยังซ้ำนี่ถือว่ายังสาวอยู่
<laughs>
แม่นครับ
นะครับยังสู้ได้อีกไกล
ลูกเต้าก็บ่อยู่เขาเจ้าก็มีครอบครัวเบิดแล้ว
เออบ่บ่เป็นหยังครับ
ครับ
ก็อยู่สองเฒ่าเฮ็ดไปแม่น
ก็ฝากฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องเกษตรกรทั่ว
ไผสิปลูกกาแฟก็ติดต่อมาหาแม่ดวงเด้อ
ประเทศไทยนะครับใครเดี๋ยวเบิ่งยูทูบแล้วก็ ใครจะปลูกกาแฟก็ติดต่อ
ปลูกนำกัน
หาแม่ดวงหรืออาจารย์อาทิตย์นะครับอาจารย์อาทิตย์สมหน่อย
แม่น
เราก็เป็นผู้ที่รับซื้อพร้อม
ผลักดันผลักดันแม่นรับซื้อพ่อ
รับซื้อพร้อม ในส่วนคาทางคานี่ผมอาจารย์นารามนะครับเป็นผู้รับซื้อ
อาจารย์อารามสนับสนุนปลูก
หลายอย่างนะครับม่วนนี่ก็เขาทำงานเป็นทีมนะครับ
ครับ
บางเทื่อโรงงานในในในหลายจังหวัดนี่เขาต้องการพืชเขาบ่มีเขาบ่มีเขาเช่นหัวหอมหอมแดง
แม่น
โรงงานหลายโรงงานอยากได้แต่ปรากฏว่าบ่มี
อันนี้เขาก็ถามหลายแต่บ่มีให้เขามันบ่ได้แม่นแม่น
ครับนี่แหละปัญหาหนึ่งคือ เราต้องพยายามพัฒนาการปลูก
แม่น
ให้มันได้ผลนะครับ
สิปลูกเพิ่มอีกเป็นห้าหกเจ็ดเป็นสิบไร่พุ่นละบ่ยอมแพ้
ครับ มีมีหยังที่ฝากไปหาพี่น้องเกษตรกรอยู่บ่ครับ
ก็ฝากอยากบอกพี่น้องว่าปลูกกาแฟปลูกผสมผสานภาคเฮาก็ปลูกได้กาแฟ
ครับ
จ้ะ
คันบ่เข้าใจวิธีการก็มาปรึกษายายดวงได้
แม่ถ้าบ่เข้าใจก็มาหาแม่ดวงอยู่สวนเด้อจ้า
เออบอกโทรเบอร์โทรให้แหน่
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกศูนย์หกหกแม่ดวง
ครับ
บ้านคำแก้วเมืองเก่าตำบลคำเขื่อนแก้ว
ครับ ครับครับโอเคครับ
อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับส่วนผมนะ
เจ็ดสิบสามหมู่หนึ่งบ้านเลขที่
ครับส่วนผมอาจารย์อารามนะครับอาจารย์อารามสัมภวงศ์นะครับ อ่าศูนย์หกสี่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์สองห้าหกนะครับกับประสานได้ในการปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ซึ่งรับซื้อรับขายทุกอย่างนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับ
จ้ะ สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ